สำหรับพี่น้องที่ทำธุรกิจโรงแรมครับ ผมได้ทำ checklist นะครับว่าข้อมูลที่เราควรจะมี ควรจะเก็บนะครับกับลูกค้า1 Booking เนี่ยมันควรจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับเผื่อพี่น้องได้ทำเก็บข้อมูลไปแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ครบรอบด้านหรือนะครับหรือเก็บไปแบบผิดๆนะครับ ผมก็ทำ checklist เอาไว้แล้วนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยากจะดู checklist นี้ว่ามันตรงมีอะไรเกินขาดอะไรบ้าง มีความแตกต่างกันยังไงกับสิ่งที่ทำอยู่นะครับ เพราะว่าอะไรมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะ ว่าในอนาคตอ่ะพี่น้องจะมีบ่อขยะนะของ Data หรือบ่อน้ำมันของ Data เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้เนี่ยแหละครับว่าในแต่ละวันเนี่ยพนักงานที่โรงแรมของเราเนี่ยเขากำลังทำขยะหรือขุดบ่อน้ำมันสำหรับ Data เราเนี่ยเพื่อที่เอาไปใช้ในอนาคตนะในยุค AI ยุค Data เนี่ยมันสำคัญมากจริงๆนะพี่น้องนะ ถ้าเรามีข้อมูลแบบผิดๆเป็นขยะเนี่ยเอาไปใส่ AI ไปใส่ ChatGPT หรืออะไรก็แล้วแต่ในอนาคตที่มันจะมีเนี่ย AI เหล่านั้นต่อให้มันเก่งขนาดไหนนะครับมันก็เข้าใจผิดเพราะว่าจากข้อมูลสารตั้งต้นมันผิดไง มันก็ประมวลผลให้เราให้ข้อมูลกลับมาแบบผิดๆเราก็ไปใช้เอาไปตัดสินใจแบบผิดๆถ้าพี่น้องไม่อยากจะให้เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะครับหรือเกิดขึ้นน้อยที่สุดอะกระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะครับยังไงก็ติดต่อมาพูดคุยปรึกษากันนะครับแล้วคุยกันครับ